โอเค มาตั้งแต่ reboot เลยนะฮะ <laughs> อืม นี่ก็มาแล้วนะกับ <laughs> หน้าตาคุ้นเคยนะ <laughs> ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม Bitonger อีกแล้วนะ วันที่ผมไปเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ นั่นก็คือเป็น เอ่อ Web ที่ชื่อ ดับเบิลยู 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 เอ่อ Windows เก้าสิบสาม เก้าสาม นะ dot net ซึ่งเหมือนกับเป็นการจำลอง Windows ยุคเก่า ยุคเก่าเลยนะ มาให้ผม มาให้ทุกคน ไม่ใช่ไปให้ผมคนเดียวหรอก มาให้ทุกคนได้ลองเล่นกันนะฮะ ก็ไอ้เจ้า Windows เก้าสาม เนี่ย จะว่ายังไงดีล่ะ คือเป็น Windows ที่ เอ่อ ผมใช้ ผมใช้ ผมใช้ครั้งแรกนะ เท่าที่จำความได้ก็ตอนนั้นก็อยู่ ป สี่ นะ อืม เป็น เป็น เป็นยุคก่อนจะต่อไปเป็น เอ็กซ์ พี หรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะช่วงนั้น เรามาดูซิว่า เออ เขามีอะไรเราเล่นบ้าง เอ้ย ผมลืมเปิดเมาส์ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดเมาส์แป๊บนึงนะฮะ โอเค ผมเอาเมาส์กลับมาได้แล้ว อ่า เรามาดูกันว่ามีอะไรเล่นกันบ้างนะฮะ นี่เรามีสกงสกาย ก็สิบ เฮ้ย เฮ้ย มี Castle จี เอฟ เอ G จี เอฟ เอ สาม ดี นี่มันคืออะไรฮะ Acid Block Virtual Girl เฮ้ย นี่ Virtual Girl มันคืออะไรฮะ นี่ กดเลยด้วยความซุกซน ไม่จะมีอะไรเลย นี่นี่กด ว้าว นี่มัน ผู้หญิง <laughs> ผู้หญิง แล้วเราทำอะไรกับเจ้าหล่อนได้บ้างฮะ ชื่อลิซ่าซะด้วย นี่โค้ชแม่งไปหนึ่ง แล้วเราทำอะไรได้ ไม่มีอะไรนะ แค่มา <laughs> หลอนๆให้เราดูทางด้านข้างนะฮะ โอเค เราจะปิดมัน ได้สี่ดูได้สี่มีอะไรบ้าง โปรแกรมไฟล์ Image โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย อะไรวะ ทิก ทิก เฮช ทิก เฮช what the เปิดไม่ได้ด้วย อือหือ ไม่รู้อะไรก็ ว้าว ไอ้ค่ายสแปมเลย <laughs> ให้ตายเถอะอะไรเนี่ย Bill Gates International Lottery Foundation โอ้ย เป็นลอตเตอรี่ซะงั้นนะฮะ ไม่เอา เราออกไป ออกไป เรา เราไม่ยุ่งก็ได้ เราเลื่อนพวก พวก shortcut นี้ได้ไหม เลื่อนไม่ได้แฮะ โอเค โอเค เรามาดูว่าเราเล่นอะไรได้บ้างฮะ นี่คือ Game of Life นี่มันคืออะไร เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมันหมดนะฮะ มันจะกินไปเรื่อยๆเหรอ นี่แน่ อะไรวะ ไม่เข้าใจ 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 โอ้ ปิดแม่ง เรามาลอง ลอง ลองให้หมด นี่อะไรเนี่ย เอา อ๋อ เอาลุก เอาลุกเวอร์ชันเก่า ถ้าจำไม่ผิดนะ อืม อันนี้เป็น Notepad เวอร์ชันเก่าๆ เรามาดูไอ้หมอนี่กันดีกว่าเนี่ย Castle แปด นี่มันเหมือน Doom จะชัดเลยนะฮะ เฮ้ย เล่นได้ด้วยว่ะ Mouse Enable Custom Control Run Open เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา มา New Game แม่งเลย episode หนึ่งมา How How thought you are แข็งแกร่งแค่ไหนเหรอ โอ้โห ผมนี่โคตรแข็งแกร่งเลยเข้ามาเลย Which level you play Secret level มานี่ มา มาดูดิ ฮะ มา ใครจะเก่งกว่าผม ไม่มี มา มา เปิดไงวะ อ๋อ อันนี้ยิง อ๋อ spacebar กระโดดนะฮะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ โอ้จบ โอ้โห แม่ง ยืนด้านหลังกันเลย ได้ ได้เพื่อน เดี๋ยวแม่งอยู่ทางนี้ เฮ้ย นี่แน่ นี่ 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 มา มา เก็บ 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 มา จะเก่งแค่ไหนกันเชียว รู้จัก เอ้ย จะเจอแล้ว กูเจอแล้ว อือหือ กูเจอ ตุ๊บ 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 เฮ้ย เจ้าโอ้โห มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน กูหลบก่อน กูหลบก่อน ตุ๊บ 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 เรียบร้อย โอ้โห แม่ง เฮ้ย เฮ้ย มันมีอะไรอยู่ไหมเนี่ย A B C ไม่มีนะ ไม่มีนะ ไม่มี เก็บค่า นี่ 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 อะไรก็ไม่รู้ว่าเก็บหมดนะ เอ้ นี่ ออก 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 มา เราไปเล่นเกมนอกสถานที่ ไม่ได้เล่นบน Windows ตัวเอง เฮ้ยจะมาจะมาจะมาตุ๊บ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 ตาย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 ซะนี่นี่เฮ้ยทำไมมันโกง มันโกง มันโกง โอ้โห ชิบหาย ชิบหาย เอาไหม เอาไหม อยู่ไหนวะ ไหนวะ ว้าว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 เจ้าโอ้โห ตาย เหลือ เหลือชีวิตเดียว ไอ้หมอนี่ไอ้แปะปุ๊บปะปุ๊บปะปุ๊บปะยิง โอเค เราจำได้แล้ว เราจำได้ เรามีประสบการณ์ นี่ เอ้ยจะไปยิงทำไมวะ ผมรู้สึกมึน มึนงงกับตุ๊บปะตุ๊บปะปุ๊บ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  เรียบร้อย มึนๆกับปุ่มอันนี้นึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย มันใช้เมาส์ยิงก็ได้เปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ เห็นมี Animal Mouse เมื่อกี้อ่ะ โอเค เราเดินไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ไอห้องนี้แหละ เมื่อกี้ ไม่ เอาเลย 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 นี่ เรียบร้อย โอ้ตัวผมมีสองตัว โอ้โห สามตัว What the fuck เอาใหม่เลยกรู ตุ้ม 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 โอเค เอาใหม่อะไร เราจะระวังตัวกว่าเดิม โอ้แม่ง แม่ง โอ้ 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 จอร์ด โอเค เหมือนว่าพระเจ้าจะยังไม่ทิ้งเรา ตรุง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 อะไรก็ไม่รู้เนี่ย สัญลักษณ์อะไรวะ โอ้ยตัวหูมีตัวหนึ่งตามมาด้านหลัง มัน นั่นมันอะไรน่ะ หรือว่าทางที่เราเข้ามา น่าจะใช่จริงด้วย โอเค นี่มันเกมเก่าสุดคลาสสิกเลยนะเนี่ย กูอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยเอ้ย เปิดได้ไหม อู้ กระสุน อุ้ย อะไรงงงอะไรมึนๆ อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ เลือดแน่เลยอ่ะ เก็บไม่ได้อย่างนี้ กระสุนเยอะอย่างนี้ โอ้โห แหลมแมว ต่อไปนี้อะไรเข้ามาเราก็ไม่กลัว <laughs> เฮ้ย เหมือน เหมือน เหมือนใครยิงเรา ใคร ใครยิงเรา เอ้ย มันมาจากไหน ชิบหายยิงแรงมาก โอ้โห game over แล้วฮะ โอเค เราเปลี่ยนกัน <laughs> เปลี่ยนกันบ้างดีกว่า โอ้โห แม่งยิงแรงอ่ะ โอ้โห ไม่ ไม่แฟร์ นี่มันคืออะไรเนี่ย โซลูท อ๋อ นี่มันเกมไพ่ธรรมดานะฮะ โอเค เราจะไม่เล่นมัน <laughs> นี่มันอะไร defect defect อ๋อ อันนี้เป็นตัว defect แบบเก่าเลยนะฮะ เป็นตัวจัดเรียงข้อมูล ฮาร์ดดิสก์แบบเก่าเลยนะฮะ กดสิ เออ แม่งโคตรเก่าอ่ะ โอ้ นี่มันเสียงกับมือถือ โอ้ย ไม่เอา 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 นี่อะไรมันมาแลบลิ้นปิ้นตาใส่เรา ไอ้คอมพิวเตอร์นั่งโง่เอ้ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย เอ้า นี่เนี่ย เฮ้ย มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่ะ ชิบหาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อ้อ เอาชิบหาย ชิบหาย มัน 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 มันผุดมาจากไหน เอ้ย ชัด ชัดดาวแม่ง <laughs> ชัดดาวแม่ง ชัดดาวแม่งเลยฮะ โอ้ย เข้าเข้าใหม่ละ เออ เดี๋ยวอะไรเนี่ย ไว้ชวน พี ซี ไหนที่กดดิ เอ้า อะไรวะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย What if อืม กดไม่ได้อีก ขอบคุณมาก เอ้า ทำไมกูกดอะไรไม่ได้สักอย่าง อ้าว อ้าว รีแม่ง นี่รีแม่งเลย <laughs> โอ้ ผมชอบไอ้หน้ายิ้มนี่จริงเลย <laughs> น่าจะกดได้แล้วนะรอบนี้ มีเสียงขึ้นแล้ว เมื่อกี้สงสัยมึนมันอะลองลองใหม่ นี่ Virtual พี ซี เอ้า นี่นี่นี่ Virtual พี ซี คืออะไร เอ้า จำลอง พี ซี มัน มันจะ Inception ไปไหนเนี่ย ความ Inception ใน Inception นะฮะ ปิดแม่ง นี่อะไรเนี่ย Hello World โอ้โห คำคลาสสิกของคนเขียนโปรแกรมนะฮะ JavaScript เหรอ มันใช้ไม่เป็นวะ Hello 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 World JavaScript ผิด ใช้ไม่เป็นอ่ะ JavaScript นี่เป็นภาษาหนึ่งของการเขียน JavaScript เนี่ยเป็นอะไรวะ ภาษาโปรแกรมอ่ะ เออ ใช้เขียนพวกโกงพวกเกมอะไรได้เหมือนกันนะฮะ เกมบน Web อ่ะ นี่อะไรเนี่ย โอ้ เป็น Cat Explorer นะ เหมือน Internet Explorer นะฮะ เกมมีเกมด้วย Hour อะไรวะ Hour End Sleep Simulator นี่คืออะไรวะ เป็น Simulator งั้นเหรอ อ่า A A B B อ่ะ ไป เขาให้เราทำอะไรฮะ ไม่ ไม่จำ ไม่จำ ไป เอ้า มันคืออะไรคะ เอ้า อะไรวะ เขียนแม็กเขาเหรอ โอ้ย มันทำจะเหมือนจริงมันไอ้เหี้ยใส่เว้ย ไปแล้ว ไปเล่นก็ได้ ลองดูโพนี่สิ อ๋อ เป็น เป็นอะไรวะ เป็นคีย์บอร์ดหรือเปล่า เออ ใช่ เป็น เป็นคีย์บอร์ดนะฮะ เป็นโปรแกรมจำลองคีย์บอร์ด แล้วไอ้ ไอ้ไบบีทนี่คืออะไร ฮัลโหล เป็นภาษาอะไรวะอ๋อตกหู ตกใจ หยุดหยุดหยุดแป๊บหนึ่งอ๋อ แปลแปลงสมการอะไรสักอย่างให้ออกมาเป็นเสียงเลยนะ โอ้โห แทบจะแสบหู Take this นี่มันอะไรเนี่ย It's dangerous to go alone Take this โอ้โห อะไร อะไรของมึง แล้วกูจะเล่นมันยังไง เอ้า นี่กูเล่นมันไม่ได้เลยฮะ โอ้เล่นไม่ได้ก็เล่นไม่ได้ ไฮด้านี่มันนี่มันหน้า นี่มันหน้าเลคควซ่า เลคควซ่าในโปเกมอนชัดๆ กดดิ อะไรเนี่ย Cut off a head two more will take its place อ๋อ เหมือนไฮด้าตัด อ๋อ ตัดหัวไฮด้าแล้วมันจะงอกขึ้นมาใหม่นะ โอ้โห ไม่โปรแกรมสุดกวนตีนนี่เอง เฮ้ย กู กูปิด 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 โอ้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 แม่งกูไม่ตัดหัวมึงก็ได้ กูไม่ตัดหัวมึงละ เชิญเชิญกูเปิด Star Wars แล้วกัน ไหนอะ นี่ Star Wars มีอะไรขึ้นมา <laughs> อะไรเนี่ย ทำไมที่ Century Fox A long time ago in Galaxy far away ใน ในจักร ใน Galaxy อันกว้างไกล อะไรเนี่ย Episode ไอ วี A New Hope โอ้โห อ่านไม่ทัน นี่ นี่เป็น Star Wars จริงๆเหรอเนี่ย เออ ดูก่อนนะฮะ เอ้า มันก็ขึ้นมาแค่นี้แฮะ นึกว่าจะขึ้นได้มากกว่านี้ซะอีก โถ่เอ้ย กูไม่ดูแม่งแล้ว โอ้ย กูเพลียจริงๆเลยให้ตายเถอะ อะไรเนี่ย ไอ้ไฮด้าแม่งเอ้ย ก็ขวางจอนั่นแหละ โอ้ย นี่อะไรเนี่ยโปรแกรม Pascal Loading Pascal What is the Pascal is อ๋อ โปรแกรมวาดรูป นี่แน่ วาด Mascot Channel ซะเลย นี่แน่ <laughs> หล่อเหลาเอาการ นี่แน่ ใส่สีเหลือง เพื่อความเป็นสิริมงคล นี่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  มีเทไหมเออ ไม่โง่ ไม่ยอมเท อืม โอ้โห เฮ้ย หันดูได้ไหม หันดูไงวะ เอาใช่ไหมโอ้ หันดูได้ โอ้โห แหลมเป็ด นี่ นี่แน่ ฟันขาวๆของมัสคอตเรานะฮะ ตา โอ้โห ตาแดงๆ จะไว้ใจได้กานะฮะ โอ้โห แม่ง เฮ้ย หล่อมาก โอ้โห ใครสั่งใครสอนให้หล่อขนาดนี้ <laughs> โอ้โห เรียนวิชาพิกเซลที่ได้ร่ำเรียนมาจากเพจเพื่อนบ้าน นี่ โคตรจะหล่อ อื้อหือ วิชาที่เราได้ร่ำเรียนมา แต่การระนานเทินนี่ ล้อหล่อ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้ก็สลับสับวาง เอ๊ะ โอ้โห หล่อกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้โห จะอวยไปไหน ให้ตายเถอะ ซาร่า แต่ดูท่าทางจะไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่ เราจะเติมฟันให้นาย ฟัน ฟัน ฟันหล่อ เออ แบบนี้ แบบนี้ เอ้ย ค่อยเหมือนขึ้นมาหน่อย อะไรเนี่ย สาม เอฟ พี เอส Frame rate per sec เฮ้ย มันทำให้ขยับได้ด้วยเหรอ ว้าว What is this thing เราเอาแค่นี้แล้วกันพอหอมปากหอมคอ เราจะเซฟได้ไหม Save to gallery Jeder Import ก็ได้ Export to animation Export to sheet ว้าว เยโด เราจะอัปโหลดได้ไหมเรามาดูกันนะฮะ ตั้งชื่อมันว่า banana description ครวย ครวย <laughs> public local save ไหนวะ save แล้วเหรอ ไหนวะ ช่างแม่งแล้วกัน โอเคถือว่าเราประสบความสำเร็จนะ <laughs> ปิดนั่นไป <laughs> อันนี้อะไรอีกเนี่ย Code Mirror What the ทำอะไรเนี่ย Code Mirror Code Mirror หนึ่งสองสามสี่ อ๋อ พิมพ์เป็นโค้ดอยู่ดีนะฮะ Z ไก่ Z ไก่นี่คืออะไร Z ไก่ อะไรวะ warning อะ อะไรวะ Satanic Kitten อะไรวะ โอโอกี้ is happen on Z ไก่ right now working restore โอ้ยเปิดไม่ได้อีก โอ้ อะไรเนี่ย Cover deck Cover deck What the Direct Amazing Dude มันจะทำมาทำหอกอะไรวะ เปิดไม่ได้ โอ้ย ปวดหัวเลย นี่คืออะไร Lina png เป็นรูป ไม่ใช่รูปอะไรมาทำให้กูตกใจนะเว้ย กูจะไม่เปิด อ๋อ เฮ้ย สวยด้วย เฮ้ย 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 ดูสิ ดูนี่สิครับท่านผู้ชม เฮ้ย นี่มันรูป รูป รูปแบบว่า แบบว่า กูจะขยายมันยังไงคะ โอ้โห โอ้โห กูรีบปิดเลยค่ะ ไม่ดีต่อเยาวชน <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ใช่จริงด้วย ไอ้เหี้ย ต้องรอไอ้เหี้ยเลยทีเดียว มึงใส่รูปอย่างนี้มาได้อย่างไร โอ้โห กูปิดเลยทีเดียวนี่รูปอะไรอีกเนี่ย เฮ้ย อย่ามีอะไรโดดออกมานะเว้ย ไม่มี โอเค นี่มัน เอ้ย อะไรอ่ะ กูไปกดโลมา โลมาอะไรของมึง โอ้โห ล้ม ล้มหมดเลย โอ้โห หน้าจอกูนี่แบบ อื้อหือ อื้อหือ กูตัดหัวไฮด้าก็ได้ นี่นี่อะไรเนี่ย คอนกรีต เอากูกดไม่ได้ด้วย อื้อหือ ขอบคุณมาก อื้อหือ ถ้าทางจะ ถ้าทางจะค้าง โอ้ยสัส รีบูตใหม่เป็นรอบที่สอง โอ้ ปวดหัวเลย ชีวิต ชีวิตเราจะกลับมาสงบสุขอีกครั้งหรือไม่ติดตามไป ติดตามต่อไปนะ เฮ้ย เมื่อกี้ทำไมผมไม่เห็นในนี้วะ Puk Data นี่คืออะไร ปุ๊บ ปุ๊บปือ What is this thing อ๋อ มันก็เขียนโปรแกรมอยู่ดีนี่หว่า กูไปแล้ว กูจะไม่เปิดไฮด้าอีก และ Acid Box นี่คืออะไร กล่องกรดเหรอ มันกรดตรงไหนวะ Hello ไอ้เหี้ยแม่งหลอนวะ Hello and โอ้ยกูไม่เปิดกูหลอนกูกลัว <laughs> กูกลัว และ Arena เก้าสิบสาม นี่คือ อะไรวะ อ้าว เอาตุ๊บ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 แล้วกูหลบหลบได้อย่างไร นี่นี่ นี่หลบหลบอย่างโปร professional โอ้ยิงได้ยิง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 โอ้โห เข้าใจแล้ว Arena เก้าสิบสาม นะฮะ อุ้ยนี่ใครยิงกู เอ้า อยู่นี่เอง โอ้แม่ง เป็น เป็นเกม first person ที่เวียนหัวมาก นี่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 บวกสายบวกสายบวก ไม่คิดจะมีส่งมีเสียงอะไรหน่อยเหรอ มีเสียงตุ๊ดอย่างเดียวนะ ไปไหน ไปไหน กลับมาซะลีลี นี่ลีลีข้าวสาร ลีลีข้าวสารอะไรวะ โอ้โห นี่มัน first person สมัยดึกดำบรรพ์ โอ้ย กูชักกูชักเวียนหัวว่ะ เวียนหัว รู้จักคำว่าเวียน เวียนหัวไหม เวียนหัว ขอเดินหาก่อน หมดยังวะ แล้ว แล้วจะรู้ได้ไงว่าเราชนะยังวะ โอเค ผม ผมว่าผมเดินหาไม่เจอแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะสถาปนาตัวเองให้ชนะ เย่ชนะแล้ว <laughs> แล้วก็ผิดแม่ง <laughs> เอ้ย นาโนลูป คืออะไร ลูปนี่คือการวนแบบไม่รู้จบนะ ผมว่ามันแม่งต้องแบบ อ๋อ เฮ้ย ผมว่าแม่งมันต้องไม่ ไม่ ไม่โอเคสำหรับ <laughs> มันคงไม่ใช่อะไรดีงามนะ ผมว่า <laughs> ปิดแล้วกัน เฮ้ย มีถังขยะด้วยว่ะ เอ้ย พอนี่ โพนี่ อ๋อ โพนี่ โพนี่นี่คืออะไรฮะ ฮะ What the ฮะ อ๋อ เป็นโพนี่ My Little Pony เอา เอา กูไม่ได้จะเซฟ โถ My Little Pony ใช่หรือเปล่า โอเค โพนี่ กูจะไม่ ไม่ดูแล้วกัน โอเค น่าจะ เอ้ย เกือบจะครบถ้วนแล้ว เหลือนี่อันนึง คอกริช โอ้โห เป็นความจังไรนะฮะ โอเค มันเป็นกริชนะ เป็น เอ้ย แล้วมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไอ้โปเกมอนเนี่ย โบงโปเกมอน เอ้า โอเค กริช แล้วมันเป็น Endless Loop เฉย ใช่ไหมวะ <laughs> ชักงง Nano Loop ก็ไม่ใช่นะฮะ โอเค ปิดแม่ง น่าจะเล่นไม่ได้ ไอ้ด็อกเตอร์มาเบิร์กนี่คืออะไร นี่แน่ นี่แน่ อ๋อ พักหายใจ โอ้ Explorer มีนี่คืออะไร นี่คืออะไรฮะ Demos Fail Music นี่คืออะไรพัง What the อะ อ๋อ เป็นเพลงนะอะชะอะชะอะชะอะอะอะจ้าจ้าเออเออเออเย่โอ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  ผมนี่สายหัวเลย นี่ โอ้โคตรจะมันใช้ได้เลย เออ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  เช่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  นี่เราจะเปิดมันไปเป็นบรรเลงอืมอืมอืม เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปโย่ <laughs> มีอะไรเราเล่นอีกบ้าง นอกจากไอ้ไอ้มึนเนี่ย โอเค หมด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 ยุคแล้วหมดยุคแล้ว โอเค ผมว่าน่าจะครบถ้วนพอพอสมควรแล้วนะ ก็มาเล่นให้ดู <laughs> เล่นๆนะนะ ก็โอเคนะ หวังว่าทุกท่านคงจะ enjoy กันนะฮะ งั้นไว้เจอกันใหม่ ใน เอ่อ อันอื่นอย่างอื่นแล้วกันนะฮะ See you again วันหน้า next time นะท่านผู้ชมทุกท่าน บ๊ายบาย